บางคนก็เป็นอาจารย์
จริงๆแล้วเฉื่อยนี่ทุกคนจะติดภาพว่าเราเป็นคนพูดช้าใช่ไหมพูดแบบ ต้องคิดนานนะในขณะที่เพื่อนเขาพูดไวๆเฉื่อยไม่ได้เปลี่ยนตัวพี่เปลี่ยน <laughs> เพราะจริงๆแล้ว character เดิมเราเป็นเหมือนเฉื่อยเลย คือพูดช้าๆสมัยนั้น 20 ปีที่แล้วตอนนี้ก็คือแบบด้วย อายุที่มากขึ้นแล้วความคล่องแคล่วเนี่ยก็ยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าต้องย้อนกลับไปเล่นในบทเดิมๆเนี่ยเราต้องมองว่าความใสๆซื่อๆของเฉื่อยในยุคนั้นเนี่ยเป็นไงบ้างพี่เถินอยากมีลูกหรือเปล่าใจแล้วอยากมีนะ ก็เห็นเพื่อนๆเขาแต่จริงๆเขามีลูกกันนี่ประมาณนี้แล้วใช่ไหมฮะแต่ด้วยความที่ character หนึ่งเราก็ไม่คุ้นเคยกับเด็กก็คุ้นเคยกับเด็กนักศึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยยากเหมือนกันแต่ว่าอยากมีลูก
ถ้าเกิดว่า Sara ได้มีโอกาสเป็นลูกของใครสักคนนี้นะคะ แกก็อยากเป็นลูกของพี่เฉอย <laughs> จะได้พูดช้าๆเหมือนพี่เขาด้วย ดูน่าจะหาดีนะ
โอ้แต่คนนี้เด็ดสุดเป็นทั้งคู่กัดคู่กวนของแก๊งเพื่อนบุญชูก็ว่าได้
สำหรับหนังเรื่องบุญชูนะครับเป็นหนังเรื่องแรกที่ตัวเองมีส่วนร่วมในการทำเพราะว่าเป็นตอนนั้นเป็นผู้จัดการคุณหนุ่มสันติสุขแล้วก็เป็นผู้จัดการกองถ่ายแล้วก็ได้เล่นหนังเรื่องบุญชูในบทที่ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เล่นนะครับพี่ประดิษฐ์เขาก็คงเห็นว่าเป็นคนพูดเยอะแล้วก็ในเรื่องเนี่ยมันมีตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสีสันอีกตัวหนึ่งนะครับในบทของปองปากมา ปองท่าพระจันทร์นะครับหรือว่านิกเนมที่คุณหยอยปาก นะครับให้สมญานามไว้นะครับเพราะฉะนั้นฉากที่คุณผู้ชมเนี่ย คงจำกันได้ในเรื่องบุญชูนอกจากความน่ารักของบุญชูแล้วเนี่ยนะครับฉากร้านอาหารทุกคนก็จะรอดูว่าฉากนี้จะมีเมนูเด็ดๆอะไรที่ปองปากหมากับหยอยปากหมามาเจอกันแล้วจะเจออะไรบ้าง
เฮ้ยเป็นไงคุณโซ่ นี่ร้านนี้นี่ออกทีวีเลยนะของเด็ดสุดนี่นะไม้จิ้มฟัน อาหารอะพวกอาหารหมาไม่แดกเลย
หมาไม่แดกแล้วมึงมาสั่งร้านกูทำไม
กูชอบของแปลกไง
คนนี่คนนะกัน
นี่อะไรเนี่ย
เมสนู
โอ้ยนี่ไงของแปลกโอ้โหว่าอุปกรณ์ก่อสร้าง
ก็กลัวสับปะรดมันรวมเป็นจานให้มึงไงเขาเข้าใจเหรอ
กูข้องใจ กูบอกว่าเอาผลไม้มารวมกันในจานนี้กูหมายถึงผลไม้หลายๆอย่างมารวมในจานเดียวมึงเข้าใจกูเปล่าเนี่ยฮะไหน มึงบอกว่ากูสั่งอะไรมึงก็มีให้ไงแม่จริงนี่หว่า
ได้กูจะผลไม้อย่างมารวมกันในจานใช่ไหม กูจัดให้
จัดให้ก็ไปเอามาสิ เฮ้ยนี่เรื่องผัดไทยกูนะ ผัดไทยห่อไข่ของกูอะมึงได้ยินกูว่าเนี่ยบังผัดไทยห่อไข่อะผัดไทยห่อไข่ มันต้องย้ำนะมันต้องย้ำอย่างนี้
เขามีหลายโต๊ะเขามีหลายโต๊ะ
พูดทำไมพูดทำไม
ถ้าพูดถึงความสำเร็จของบุญชูทุกภาคที่ผ่านมานะครับมันอยู่ที่ตัวของหนังตัวของบทประพันธ์มากกว่ามันไม่ใช่อยู่ที่เรื่องของความหวือหวาหรือว่ามุกตลกหรือว่าอะไรที่สอดใส่ในเรื่องตัวบุญชูนี่เป็นตัวแทนของคนผมว่าเป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศที่เข้ามาอยู่ในสังคมของกรุงเทพและมาเจอกับความเห็นแก่ตัวความโลภซึ่งมันดูแล้วมันทำให้รู้สึกว่ามีส่วนร่วมมันดูแล้วมันทำให้มีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันจะต้องโดนอย่างนี้
สำหรับเสน่ห์ของบุญชูก็น่าจะมาจากเนื้อเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยตัวละครต่างๆเพราะว่าตัวละครในเรื่องนี้เนี่ย จะ character ชัดเจนมากแล้วทุกคนก็จะมีเสน่ห์ในแต่ละคนอะไรเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นบุญชูโมลีหรือว่าแม้แต่กลุ่มเพื่อนๆทุกคนอะไรเงี้ยค่ะแต่สำหรับภาคนี้ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งขึ้นมาคือรุ่นลูกคือพี่ประดิษฐ์ก็จะวางบุคลิกของตัวละครเอาไว้อะไรเงี้ยซึ่งทำให้แตกต่างกันเราก็จะเห็นชัดเจนแล้วแต่ละคนก็คือแบบมีเสน่ห์กันทุกคนเลย
ผมว่าเสน่ห์ของบุญชูก็คือความเป็นไทยมากกว่าเนี่ยครับเพราะว่าคือความเชยของคนต่างจังหวัดที่เข้ามาใช้ชีวิตในกรุงเทพอะไรเงี้ยแต่ถามว่าความเชยนี่มันคืออะไรความเชยมันคือเสน่ห์ในความเป็นไทย คือทำความเป็นไทยทำความเชยให้รู้มีความรู้สึกว่าดูอินเตอร์ขึ้นคือเมื่อก่อนคนจะมองว่าเอ้ยเชยว่าเสี่ยวว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่บัณฑิตจับไอ้ความเสี่ยวความเชยอะไรเงี้ยมาทำให้เป็นความสนุกสนาน หรือว่าทำให้รู้สึกว่าดูแลวขำดูแล้วได้อะไรกลับบ้านได้แง่คิดกลับบ้านอะไรเงี้ย